สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่จะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Page of Cup อ่าไม่ใช่ Page of <laughs> Pentacle นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords Four of Swords แล้วก็เป็นไพ่ หนึ่งถ้วยทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวเมษลัคนาเมษนะครับความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อ เขารู้สึกยังไงเพิ่มเติม เก้าถ้วย สองเหรียญ Eight of Wands นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ King of Swords นะครับใบสุดท้ายนะครับอิทธิพลใต้สำหรับ The Hermit โอเค ไพ่ถูกเปิดครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะว่าเท่าที่ดูคือเราต้องพยายาม balance สมดุลความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ให้ดีเพราะว่ามีไพ่สองเหรียญเกิดขึ้นนะสองเหรียญเกิดขึ้นตอนนี้ดาวประจำความรักของคุณคือดาวศุกร์ได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่สิบสองของลัคนาเขาเรียกว่าเรือนข้างหลังนะครับนะดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนวินาศวินาศหมายถึงความลับหมายถึง secret นะครับหมายถึงเรือนที่สิบสองมันเป็นอะไรที่ทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ค่อยชัดเจนและก็ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมีความ เงียบๆห่างๆหายๆไปทำให้ดูมีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยตอบรับในเรื่องของความรู้สึกเท่าที่ควรนะครับมีไพ่ใบนี้คือ Four of Swords เกิดขึ้นแต่ตัวเราเองเนี่ยกลับมีความคิดมีความคะนึงหามีความรู้สึกเหมือนแบบค่อนข้างที่อยากจะมีความสัมพันธ์แบบมากขึ้นแต่ตัวเขากลับดูเงียบลงเพราะอะไรอย่างที่บอกว่าดาวความรักไปซุกอยู่ข้างหลังลัคนาของคุณเลยทำให้ดาวแห่งความรักเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับลัคนาเท่าที่ควรแต่อย่างน้อยดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดในรอบปีนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีได้มีไพ่ The Temperance เกิดขึ้น Temperance หมายถึงการปรับการเปลี่ยนแปลง หมายถึงการที่เราต้องพยายามใส่ใจดูแลกันและกันให้มากขึ้น เพื่อให้เขาเห็นถึงความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณเอง อิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณก็โคจรถอยหลังนะครับ ขึ้นไปในภพเรือนที่สาม คือการติดต่อการสื่อสารแต่ถอยหลังอยู่ เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเราค่อนข้างที่จะดูแบบเบี่ยงเบี่ยงเล็กๆนะครับ หรือว่ามีความหงุดหงิดใจ มีความรู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจนิดนึงนะ คิดอะไรทำอะไรก็อาจจะดูเหมือนกับ ต้องให้เวลากับมันมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง เพราะอะไร เพราะเราอาจจะค่อนข้างดูใจร้อนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างดูหุนหันพลันแล่นหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเรามีสติในการคิดในการไตร่ตรองจากไพ่ใบนี้คือคิงถือดาบ คิงถือดาบคือมีเหตุมีผลเนาะ แล้วก็สามารถที่จะคิดและไตร่ตรองได้ดีเนี่ย ทุกอย่างก็น่าจะมีโอกาสของการคุยกันได้ ปรับกันได้ หรือสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น เพราะว่าคิงถือดาบอย่างน้อยเขาก็รู้สึกดีตรงที่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังเห็นอกเห็นใจเขาบ้าง มีความรู้สึกเหมือนกับว่าสามารถที่จะอารมณ์อร่วยคุยกันนะครับ อะไรผิดว่าไปตามผิด อะไรถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีตรงที่ว่ายอมรับในบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์แบบ อืม นะครับ คือมีเหตุมีผลนะ คุยกันได้อะไรแบบเนี้ย คือการรอมชอมการคุยกันสองใบเนี้ย คือถ้าเราต้องการความชัดเจนใดๆ ต้องการที่จะให้เขามาใส่ใจดูแลกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องพยายามสมดุลให้มากกว่านี้นะครับ Temperance คือการปรับความสมดุลระหว่างเขากับเราให้มากขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดูมีการพัฒนาและไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีเนาะ แต่ถ้าเกิดเราอะนะพยายามแบบเอาพลังงานของความติดลบ หรือพลังงานของความรู้สึกที่เราอาจจะแบบตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่แบบยากลำบากนะ ก้าวไม้เนี่ยนะ เหมือนแบบเรากำลังเก็บพลังงานลบๆเอาไว้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเราอาจจะกำลังดูมีพลังงานที่ไม่โอเคเลย เพราะอะไร เพราะว่าเรากำลังโทษเขา หรือเราอาจจะดูเหมือนกับ คิดตัดสินใจทำอะไรเนี่ยอาจจะกดดันเขาได้ เพราะว่าเขานิ่งเขาเงียบนะ สี่ดาบเนี่ยเขาอาจจะดูนิ่งเงียบไปบ้าง ก็อย่างที่บอกไงว่าเรือนที่สิบสองของลัคนาของคุณที่ดาวความรักไปซุกอยู่ข้างหลังน่ะ มันเป็นความลับ มันเป็นความเงียบ มันเป็นความสงบเนาะ มันเลยต้องทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ ไพ่ใบนี้คือ Six of Swords นะครับ Six of Swords เนี่ยเป็นรูปที่คุณพ่อกับ เด็กน้อยคนนี้ที่กำลังจะเดินจากนะครับ หมู่บ้านนี้ไปย้ายไปอยู่ที่อื่นนั่นแหละนะครับ มันแปลว่าการ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับการปล่อยวางการละทิ้งเพื่อไปหาสิ่งที่ดีกว่าส่วนไพ่ใบนี้คืออะไร Nine of Cups คือไพ่ของการที่เราต้องมีความสุขด้วยตัวคนเดียวก่อนสักพักหนึ่งบางทีเนี่ยการที่คุณไม่ได้รับการเติมเต็มคุณดูอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายไปเนี่ยแต่จริงๆเขาอาจจะกำลังคิดกำลังทบทวนบางสิ่งบางอย่างจากไพ่ The Hermit อยู่นะครับไพ่ Hermit ก็คือไพ่ของฤาษีนะก็คือการที่ฤาษีเนี่ยนะครับในตามตำนานบอกว่าขึ้นไปวิปัสสนาบนยอดเขาเพียงลำพังมันก็หมายถึงเขาต้องการที่จะมี safe zone ต้องการที่จะดูแบบสถานการณ์ในการที่หยุดนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไตร่ตรองนะครับอยู่กับความรู้สึกบางสิ่งเพื่อที่จะแบบเคลียร์บางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจนเพื่อที่จะได้ตอบรับในบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นก็ได้ไพ่ถึงบอกว่าถ้าเราอ่ะอยู่นิ่งเงียบสงบแล้วละทิ้งความเป็นแบบปัญหาละทิ้งในลักษณะของความรู้สึกที่เราอาจจะดูยากลำบากเนี่ยไปแล้วพยายามหันกลับมาโฟกัสตัวเองรักตัวเองก่อนอาจจะทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นดูมีพลังงานดีๆมากขึ้นก็ได้เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวเดินโคจรถอยหลังทำให้ทุกอย่างดูไม่โอเคนะคือมันพัฒนาต่อลำบากอ่ะเออแล้วดาวประจำตัวก็ถอยหลังก็เลยใช้อารมณ์มากเกินกว่าปกติด้วยก็เลยทำให้เราอาจจะดูลำบากหน่อยเงี้ยถ้าเราควบคุมภาวะความรู้สึกอารมณ์ได้ทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้นดูดีขึ้นหรือปล่อยวางได้มากขึ้นก็ทำให้ความสัมพันธ์ดูมีพลังงานของการ เติมเต็มสิ่งดีๆได้หรือพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ไปให้มากกว่านี้นะครับเกิดขึ้นเด็กถือเหรียญคือประคับประคองไปเก็บเล็กผสมน้อยความรู้สึกแล้วก็พยายามเห็นคุณค่าของกันและกันให้มากขึ้นนะครับแล้วคุณอาจจะมีโอกาสของการเปิดรับจนถึงใบนี้คือหนึ่งถ้วยอาจจะมีข่าวดีอาจจะมีการเปิดใจมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันเริ่มต้นใหม่ได้หนึ่งถ้วยคือพลังงานของการเริ่มต้นของความรู้สึกและความสัมพันธ์หรือยังแปลว่าข่าวดีนะครับหรือยังแปลว่าความสุขความสมหวังที่เรามีการเริ่มต้นหรือให้โอกาสระหว่างกันและกันได้จึงทำให้ความรักนั้นย่อมกลับฟื้นกลับคืนมาดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ แบบรังสรรค์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่า ถ้าเราไม่เร่งเกินไปนะครับไม่รีบเกินไปไม่คาดหวังเกินไปความรักอะยังไงยังไงมันก็น่าจะโอเคขึ้นน่าจะมีการแบบปลดล็อกได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถคลี่คลายปัญหาตรงนั้นได้นะมันขึ้นอยู่กับว่าเราอะปล่อยวางได้แค่ไหนนะครับแล้วเราอะรักตัวเองมากแค่ไหนถ้าคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่นะครับมันก็มีโอกาสที่เขาจะเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราต้องมาเริ่มสะสมความรู้สึกและความสัมพันธ์ในลักษณะของการที่ ต้องอยู่กับตัวคนเดียวนะครับสักพักหนึ่งเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากขึ้นเพื่อให้เขาจะได้แบบมองเราในอีกมิติหนึ่งที่ดีกว่าเพราะถ้าเกิดเราอะแบบยังหายใจเข้าหายใจออกยังเป็นเขาตลอดเวลาบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกดีแต่เขารู้สึกอึดอัดมากกว่าเพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนแบบ เอาง่ายๆเขาอาจจะคิดว่าเราอะคิดว่าเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกไม่ไม่โอเคกับความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยคิงถือดาบเนี่ยบอกว่าเขาอาจจะค่อยๆแบบปรับหรือเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องดูสถานการณ์ต้อง ให้ความเคารพในการตัดสินใจของกันและกันมากขึ้นแล้วทุกอย่างจะเริ่มต้นแล้วก็ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วนะครับความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่พึงปรารถนาจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีมี Eight of Wands ถ้าเขามีความรู้สึกดีกับคุณเมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าเขาจะเข้าหาคุณแบบดีขึ้นหรือมีพลังงานของการตอบรับมี passion กับตัวคุณดีขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยสำหรับชาวราศีเมษนะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นไพ่แบบเก้าถ้วยสิบถ้วยแต่อย่างน้อยก็มีหนึ่งถ้วยขึ้นมาหนึ่งถ้วยเนี่ยเท่ากับ เก้าจุดห้า นะครับเต็มสิบก็แสดงว่ามีการเริ่มต้นใหม่มีการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่คุณต้องหันกลับมารักตัวเองและละทิ้งปัญหาความรู้สึกและก็อะไรที่มันเป็น toxic relation ต่างๆให้ทิ้งไปแล้วก็พยายามปรับและเคลียร์กันให้ได้ในลักษณะของการมีเหตุมีผลและทุกอย่างจะโอเคขึ้นนะครับแล้วรักตัวเองมากๆนะคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนหรืออาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลนะครับเป็นการอ่าน guideline ให้กับตัวคุณเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับมันเป็นไพ่โดยรวมเนาะแต่ถ้าต้องการตัดสินใจเป็นดวงของคุณเองรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ